สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวว่าสหภาพแรงงานพนักงานขับรถไฟหรือว่า GDL เริ่มการหยุดงานประท้วงทั่วประเทศเยอรมนีเป็นเวลายาวนานเกือบ1สัปดาห์ระหว่างตอนตี 2ตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ 24 มกราคม 2567 ไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของเยอรมนีในวันที่ 29 มกราคม 2567 นะครับ อย่างไรก็ตามการหยุดงานประท้วงในส่วนของบริการรถไฟขนส่งสินค้าเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาขณะที่บริการรถไฟโดยสารทั้งระยะใกล้และระยะไกลอีกทั้งการหยุดงานประท้วงครั้งนี้ซึ่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของการรถไฟเยอรมนีเกิดขึ้นหลังจากการหยุดงานรอบล่าสุดระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาขณะที่ทางด้าน Deutsche Bahn หรือว่าการรถไฟของเยอรมนีประเมินมูลค่าความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจของการหยุดงานประท้วงโดย GDL จะอยู่ที่หลัก 10 ล้านยูโรต่อวันแต่บรรดาผู้สันทัดกรณีมองว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอาจมากกว่านั้นหลายเท่าตัวและสหภาพแรงงานการเกษตรยังคงปิดถนนประท้วงอยู่ที่กรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของเยอรมนีด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ GDL เรียกร้องการลดระยะเวลาการทำงานต่อสัปดาห์จาก 38 ชั่วโมงลงมาอยู่ที่ 35 ชั่วโมงและการเพิ่มค่าตอบแทนให้สอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อในปัจจุบันอย่างไรก็ตามการเจรจากับดอยชบานนั้นไม่ได้ข้อสรุปที่น่าพึงพอใจสำหรับทั้งสองฝ่ายก็เลยทำให้พวกเขานั้นมีการออกมาประท้วงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับความเคลื่อนไหวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ท้าทายการบริหารงานของนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำเยอรมนีคนปัจจุบันนะครับเพราะว่าปัจจุบันนั้นเกิดปัญหารุมเร้าหลายด้านเหลือเกินเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านกลุ่มเกษตรกรนะครับที่มีการนำเอารถทางด้านการเกษตรไม่ว่ารถไถรถแทรกเตอร์รถบรรทุกปิดหลายเมืองด้วยกันรวมถึงกรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของเยอรมนีก็ถูกขบวนรถบรรทุกนั้นมาปิดกั้นถนนหลายสายนะครับเพื่อประท้วงรัฐบาลที่ระงับการช่วยเหลือหรือว่าการสนับสนุนเรื่องของราคาพลังงานภาคการเกษตรนอกจากนั้นพวกเขายังต้องเผชิญกับเรื่องราวทางการเมืองอีกมากมายโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณในการใช้จ่ายก่อนหน้านี้เยอรมนีนั้นก็ต้องการที่จะช่วยเหลือยูเครนซึ่งล่าสุดศาลก็ไม่อนุมัติในการที่จะนำเอางบประมาณของประเทศนั้นไปช่วยเหลือยูเครนดังนั้นตอนนี้กลายเป็นปัญหาการบริหารประเทศของโอลาฟโชนะครับซึ่งต้องบอกว่ารุมเร้าจากหลายด้านและหลังจากนี้เป็นต้นไปเรื่องของการเดินทางในเยอรมนีนั้นก็จะยิ่งกลายเป็นอัมพาตมากขึ้นเมื่อบรรดาเจ้าหน้าที่ของการรถไฟนั้นหยุดงานประท้วงเช่นเดียวกันสิ่งเหล่านี้ก็ต้องรอดูนะครับว่านายกรัฐมนตรีของเยอรมนีนั้นจะดำเนินการบริหารจัดการได้อย่างไรในขณะที่คะแนนนิยมของตัวเขาเองนั้นก็ลดลงเรื่อยๆนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ